ดูดิ มันปรับมันสวยเหลือเกินนะ
แห้งแล้วนะครับปูน
อย่าลองของนะ นะครับ
สายใหญ่ หัวมันสายสวยเลย น้ำก็น้ำ เออมันเอาแค่ไหนแค่ไหนผมมาแค่ไหน เดี๋ยว เราไปไหน กันว่า
ตรงไหนตาตรงนั้นน่ะช่อง
เออแบบนี้เนี่ยบ่อนี่มันนี่
ไปเจ้าขอบบ่อตรงนี้นะขึ้นบ่อนี่แหละ
เออเขาใช้สโลปนี่เลย นี่ข้างบนพอละ ข้างล่างเลย
คนถ่าย <laughs> โอเคครับ สวัสดีครับ พบกับผมเจ๋งพากเพียรดีขึ้นดีขึ้นนะครับ ในวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็ส่งท้ายปี เก่านะครับ อีกสองวันก็ปีใหม่แล้วนะฮะ ก็วันนี้มาอยู่กันที่วิสาหกิจชุมชนจุกเชอคู่กันนะฮะ ก็จะให้ดูความคืบหน้านะฮะ ย้อนแสงหน่อย <laughs> ดูความคืบหน้าก็คือโรงเรือนเรา นะฮะ เสร็จไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลืออีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือด้านหน้า เดี๋ยวเราจะต้องพาดพาดเสากลางก็คือเสามีอยู่แล้ว แต่คราวนี้ไวล็อกเราไม่พอ เดี๋ยวต้องซื้อไวล็อกตัวกับไวล็อกมาเพิ่ม นะฮะ นี่ก็คือเรื่องของโรงเรือน นะฮะ ส่วนด้านใน ด้านในนี่ก็คือเทปูนเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นเสา เสาเหล็กนะฮะ แล้วก็จะใช้ เอ่อ เขาเรียกไม้เชอร่า นะครับ ไม้ฝาเชอร่าตีขึ้นไป แล้วก็จะวางข้างบนก็เป็นหลังคาเมทัลชีต นะครับ ส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นบ่อ บ่อเนี่ยจะมีข้อดีก็คือ เอ่อ ไม่ต้องเสียค่าน้ำประปา และอีกอย่างหนึ่งน้ำประปาก็เอามาลดต้น อ่า ต้นไม้ไม่ได้ เพราะว่ามันมี เอ่อ คลอรีนและค่า พี เอช สูงนะฮะ เดี๋ยวเราจะส่งน้ำเนี่ยไปตรวจนะฮะ ก็คือหนึ่งน้ำเราเนี่ยไม่มีคลอรีน แล้วก็ไม่มี อ่า เขาเรียกอะไร พี เอช นะ ค่า พี เอช น่าจะได้อะ และอีกอย่างหนึ่งมันไม่มี สารพิษ เพราะว่ารอบข้างเนี่ยมันจะเป็นชุมชนไม่ได้ไม่ได้ทำการเกษตรอะไรนะฮะ ก็นี่แหละ เราก็เทหินรอบๆครบหมดแล้ว ฮะ เหลือหินกองนี้จะเอาไว้เทปูนตรงนี้นะฮะ เพื่อที่จะวางแท้งน้ำ แท้งก็อยู่นี่แล้ว นะฮะ
งานไม่ได้
แท้งอยู่ในโรงเรือนไปเก็บไว้ในโรงเรือนในโรงเรือน นะฮะ ส่วนด้านนี้ ก็เดี๋ยวเราจะเท
ก็เชื่อมใหม่
เท นะครับ แล้วก็จะทำเป็นลานเอาไว้ประชุม แล้วด้านนู้นก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ อืม ก็เสร็จเรียบร้อย ก็คาดการณ์ว่าเดี๋ยวเดือน จริงๆเนี่ยมันเอ่อ เราจะทำให้เสร็จตั้งแต่เดือนธันวานะฮะ แต่ที่มันคลาดเคลื่อนก็เพราะว่าก็ช่างอุบัติเหตุอย่างที่บอกกันก็คืออุบัติเหตุรถล้มแล้วตับ ตับ ตับแตก เขาเรียกอะไร ต้องเย็บอะเข้า ไอ ซี ยู เย็บก็เลยทำให้ต้องเลื่อนล่าช้าไปอีก แต่ไม่เป็นไรก็น่าจะเสร็จเดือนมกรานี้แหละ นะฮะ โอเคก็ด้านใน เรียบร้อยแล้ว นี่ก็ปั๊มน้ำก็เดินเรียบร้อยแล้ว แต่เอาไอ้นั่นคุมไว้ ก็เอาไว้รดน้ำข้างนอก ด้านนอก แล้วก็ด้านในด้วย นะฮะ โอเคแล้วนะครับตอนนี้ ก็ถ้าเกิดอยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็เดี๋ยวมา สอบถามกันได้
เสาเลยค้ำให้ได้เก้าสิบองศาเชื่อมให้ลึกเลย
ตอนนี้เราเดินเดินไฟชั่วคราวมาก่อนนะฮะเพื่อที่จะเอาไว้
ทีนี้ไม่ไปไหนมาสองปี
ออกไว้ทำอะไรตั้งแต่ทำโรงเรือนแล้ว
ไม่ไปไหนแล้ว ไม่โยกแล้วนี่ยังไงมันก็โยก
แต่เดี๋ยวเราจะเดินเสาไฟ
อยู่กับอะไรอ่ะ
นะครับจากบ้านบ้านหลังนู้น
ใช่ ใช่
นะครับ แล้วก็
แล้วช่วงรอยต่อของนั่นน่ะ
ลงลงลงเสา
ค้ำยันลงไปอีก
อีกหนึ่งอ่า
ใส่แขน
สามต้นตรงนี้แล้วก็เข้าไปถึงห้องห้องนั้นเป็นเป็นสี่ต้น
ใส่แขนค้ำเข้าไปค้ำเข้าไปวัดมันได้เก้าสิบเชื่อมให้แน่น
นะฮะก็คือเดินไฟถาวร
ไม่ไปไหนแล้ว ไม่โยกแล้ว
จะติดหม้อเสียค่าไฟให้กับ
ทีนี้ก็ใส่เข้าไป
บ้าน
หน้าเนี่ยใส่
ประธานวิสาหกิจ
เออใส่
ตะดมของเรานี่แหละ
ไปใส่ไปอย่างขนาดนี้ก็ได้
เสริมเพิ่มเติมก็มีไก่
มันยาก
นะฮะ
นี่มีใส่ตาม
ไก่ชนพื้นบ้าน
เสาขึ้นมา ก็ใส่น็อต แตะในอย่างเดียวน็อตขับได้
ตอนนี้ไม่ได้ชนละไม่ได้ตีไม่ได้ชน พิษไอเขาเรียกอะไรโควิดโควิด เลี้ยงไว้อย่างเดียว แต่ถ้าเกิดใครอยากซื้อก็ติดต่อมาได้ เก็บเข้าล้อหมดแล้ว ของประธานเราของประธาน นี่ไงที่ว่าจะเอาเหล็ก เหล็กมันเหลือ แต่ต้องออก ต่อต่อ อันนี้ แล้วก็ขานู้นใช่ไหมตะเปีย
เออ
น่ะขานั้นน่ะลงมา
แค่ทางนะตรงนี้ไม่ต้องมาถึงจุดที่ล็อกมันเรียบร้อย
อืม แต่ไอ้ข้างหน้าเนี่ยมันจะต้องลงไวล็อกไงไวล็อกมาติด
ต้องเอาตรงนี้ออกก่อน
เอา ต่อไม่รู้ไง
ต่อ
ไม่รู้
หรือว่าจะต่อเสาแบบ
ตัดก็ได้ตัด
ตรงนั้นก็ไม่ออกก็ตัดเชื่อมตัดห้องแล้วก็เชื่อมตัดเสาลง
ตัดจะเป็นช่องเลย เอาเสาลงระหว่างทาง เอาเสาลงระหว่างทางเลย
ลงแล้วเพราะมันต้องล็อกตรงนี้เหมือนกัน
เชื่อม แนวเดียวกันไง
ในเดียวกันก็ต้องต้องตัดห้องแล้วก็เอาเสาลง
อืมตัดช่องเอาเสา
ไม่เหรอ
สรุปข้าง
ลง
นึกออกไหมได้ห้อง
ล่าง สรุปข้างล่างแล้วตีไปวางเหล็ก
เออ
แล้วก็จะลงไวล็อกเพิ่ม ถูกต้องไหม วางคาดคาดเหล็กไปแล้วเดี๋ยวก็ลงไวล็อก
เออมันไม่มีตีน
แล้วเราก็เอาไวล็อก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 
โอ้เนี่ยมันก็ กันอะไรอ่ะไอ้งูแล้วมันเลยเขาพูดได้
เข้าใจ
ไม่ได้ใช่ไหม
เสร็จแล้วพอล็อกไวล็อกเสร็จแล้วค่อยเอาไอ้นี่เข้า
ไม่ได้มันต้องมีตีนด้วยตีนมันไม่มีอ่ะ
เอาหินกบอีกที
ทุกอันแนวแนว
ก็จะได้คำนวณว่ามันมัน
มันต้องเอาตีนก็ป้องกันอะไรที่จะเข้าไปเลยแหละ
มัน ใส่กี่เส้นไง
เราดูรอบนึงมันเท่าไหร่อ่ะ
มันกว้างเท่าไหร่ล่ะ
ตีน
จำไม่ได้
หน้าหน้าหกเมตร
หกเมตร
ยาวสิบสอง
ไอ้สักไอ้ไอ้ไอ้ไร่สักเป็นไงยังพูดไม่ได้นี่ นะ
พูดได้แล้ว
เออก็ไปถามมันว่าเท่าไหร่ไอ้สักมันรู้
แต่เขาไม่เยี่ยมหรอกมั้ง
สอง
เหรอ
เสา
เออไอ้สักวันนั้นมันรู้ว่าเท่าไหร่เท่าไหร่สักมันได้ใช่ไหม
ยี่สิบสี่เมตรและ ข้าง
แต่ยังไม่เยี่ยมหรอกข้าง
สิบสอง
ถ้ามันคุยได้แล้วเลย
เอ่อยี่สิบสี่เป็นสามสิบหก
ก็สี่สิบพอดีนี้อีกแล้ว
สามสิบหกเมตรไอ้เส้นหนึ่ง
กลางเรือ
เออ
สามสิบหกเมตร
ถ้าสั่ง ถ้าสั่งเอามาพร้อมไม่นี่ไปเลยตัวสั่ง
ก็นั่นแหละนั่นก็สี่ ก็สี่เมตรสิบเซน มันก็สี่สิบเมตร
สามสิบหกกับนี่อีกเป็นสี่สิบสองเมตร
สี่สองอะไรจากนี่ลงมาเนี่ย ก็นี่มัน
ก็บวกอีกเส้นไง
อืม
เส้นหกเมตร
เส้นหกเมตร
เส้นมาสี่เมตร
เส้นเหล็กที่เส้นหนึ่งมันหกเมตร
พูดถึงเหล็กเส้นหกเมตร
พูดถึงเหล็ก
กูงงเลยทีนี้คิดถึงไหนแล้ววะ
วายอ่ะมันเส้นละสี่เมตร
เออเข้าใจอยู่นี่คิดเหล็ก
เออ นี่ก็พูดถึง พื้นเหล็กเส้นมันหกเมตรเราจะต้องสั่งเหล็กหรือเหล็กละกี่เมตร
โอเค
ยี่สิบสี่
แล้วค่อยเอาไว้ไปบวกไอ้นี่ไปรวมเท่าไหร่รวมไปลบเอา จะได้ถูกสั่งถูกว่ากี่เส้น
จะได้แกะตัวนี้ออก
ต่อได้ด้วยอะไรด้วย
จะได้พาดาวเลย
สวัสดีครับผมแจ็คแป๊บโฮ
โอเคครับ ดีขึ้นครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป เดือนหน้าเสร็จชัวร์
เฮ้ยง่ายเลยแล้วของ
ไม่ตัดออกเลยนะตอนสุดท้ายอ่ะ
เสร็จแล้วแหละ
อย่าไปลงหมดนะพี่เจ